We got no ship. No crew. How are we gonna get out of this one?
บริการแอปดูหนังออนไลน์ คือธุรกิจที่กำลังเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้น หลังจากการแจ้งเกิดเทคโนโลยี 3G และ 4G เพียงแค่ครึ่งแรกของปีที่แล้ว ผู้ให้บริการเข้ามาทำตลาดในไทยแล้วกว่า 4-5 ราย แต่ละรายมาพร้อมกับกลยุทธ์ราคาและคอนเทนต์ที่ห้ำหั่นกันจนแผ่นผีซีดีเถื่อน หรือแม้แต่เว็บให้บริการหนังฟรียังลุกนั่งกันไม่ติด ในยุคเทคโนโลยี 3G และ 4G เข้ามามีบทบาทในชีวิตคนไทยมากขึ้น ผสมผสานกับสมาร์ทโฟนในประเทศไทยที่มีราคาถูกทำให้พฤติกรรมคนไทยเปลี่ยนไปมาก จากที่เคยดูละครโทรทัศน์ดูหนังผ่าน VCD และ DVD กลับหันมาติดตามดูคอนเทนต์ออนไลน์ รวมถึงดูหนังและซีรีส์ผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และแล็ปท็อปกันมากขึ้น
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสภาวะพอเหมาะมาก อย่างแรกเลยที่บริการนี้จะไปได้ดีคือ 1 ต้องมีการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตค่อนข้างดีนะคะ ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ถึง 30 กว่าล้านคนนะคะ อินเทอร์เน็ตความครอบคลุมของ 3G 4G เนี่ยของประเทศไทยก็ถือว่าดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเข้าถึงคอนเทนต์นี้ได้ 2 คือคนไทยเนี่ยมีเขาเรียกอะไรความต้องการอะมี demand ที่อยากจะดูหนังดูซีรีส์ในเวลาและอุปกรณ์ที่เขาอยากดูนะคะ ดูจากสถิติของ YouTube เป็นต้นเมืองไทยนี่รู้สึกแบบ top 5 top 3 ในโลกเลยก็ได้ เพราะ YouTube นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่ว่าคนอยากจะดูวิดีโอในเวลาที่เขาอยากดูค่ะ
ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการมือถือในไทย 93 ล้านเลขหมาย แบ่งเป็นการใช้สมาร์ทโฟน 42 ล้านเลขหมาย และจากการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคพบว่า ผู้บริโภคชื่นชอบกับการรับชมซีรีส์สูงถึง 70%เทียบกับชื่นชอบการดูภาพยนตร์ 30%ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีให้กับเจ้าของธุรกิจ เข้ามาทำตลาดให้บริการดูซีรีส์ออนไลน์ในประเทศไทย บางรายได้เตรียมเงินลงทุนไปประมาณ 300 ล้านบาท ใช้ระยะเวลากว่า 1 ปี ในการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคทำการสำรวจข้อมูลและการออกแบบระบบ จนได้เป็นแอปพลิเคชันชมภาพยนตร์ที่เริ่มติดตลาด บางรายตั้งเป้าไว้ว่าในปีนี้ จะมียอดดาวน์โหลดถึง 500,000 และยอดสมาชิก 50,000 ราย คาดว่าจะมีรายได้ 60 ล้านบาทภายในสิ้นปีนี้
เราให้ทุกคนลองใช้ฟรีก่อนเนาะฟรี 30 วัน แล้วก็ so far ที่ทำมาก็ทุกคนก็ตอบรับดีในแฟนเพจ Facebook เราก็โตเป็นแสนๆ คนเข้ามาคอมเมนต์ทุกโพสต์ที่นั่นก็มีการ engage ที่ดี เขาสนใจเพราะว่าเรามีหนังและซีรีส์ที่เขาอยากดู แล้วก็พอเขาเข้ามาลองดูหนึ่งสมัครง่ายดูง่าย แล้วก็ราคาสวยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายินดีที่จะหนึ่งคือเปลี่ยนพฤติกรรมจากที่เคยเดินออกไปกลางแดดไปซื้อเต็นท์ได้ DVD แค่แผ่นเดียวกลับมาคุณภาพอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้100 บาทเนี่ยสามารถทำให้เขาเข้าถึงคอนเทนต์ที่แบบเยอะมาก ซีรีส์เป็นพันปกหนังเป็นพันเรื่องค่ะ
Never gonna get it, never gonna get it, never gonna get it. Whoa, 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 whoa. Never gonna get it, never gonna get it.
คนในวงการออนไลน์ได้มีการประเมินไว้ว่า โอกาสของธุรกิจแอปพลิเคชันดูหนัง มาจากพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทย ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นสมาร์ทโฟน PC แล็ปท็อป แท็บเล็ต มีการใช้งานเฉลี่ย 8.3 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อความบันเทิง ดูหนังฟังเพลง และยังมีการซื้อบริการด้านความบันเทิงถึง 12%กว่า 45.3%เลือกซื้อในราคาไม่เกิน 1,000 บาทใน 6 รอบเดือนเป็นอย่างน้อย ส่วนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยในปีที่ผ่านมานั้น จะมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาท ซึ่งระบบ Pay TV สัดส่วนอยู่แค่ 10%เท่านั้น นี่คือโอกาสของตลาด แต่ข้อจำกัดมาจากลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์ ที่ตั้งของซอฟต์แวร์ที่ให้บริการเนื้อหาอยู่ต่างประเทศเกือบทั้งหมด ซึ่งจะมีข้อจำกัดในการดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากต่างประเทศจะช้ากว่าในประเทศ ซึ่งอาจส่งผลให้ดาวน์โหลดข้อมูลภาพยนตร์หรือซีรีส์มาได้ช้า หรือเป็นเรื่องของคุณภาพของภาพ แน่นอนว่าหากผู้ใช้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการใช้งาน อาจหันไปเลือกใช้บริการอื่นๆแทนทันที เป็นการยากที่จะกลับมาใช้อีกครั้ง
Whatever happens. Whatever.
ในตลาดไทยเนี่ย range สูงสุดน่าจะอยู่ที่ 500-600 บาทต่อเดือนนะคะ ที่เมืองนอกเขาเจ้าตลาดโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300 บาท 10 เหรียญ ของ iFlix เนี่ยคือถูกที่สุดคุ้มที่สุดในตลาดแล้วอยู่ที่100 บาทต่อเดือน เรามีโปรโมชั่นคือถ้า 1 ปีเนี่ย1,000เดียวเองนะคะซึ่งคุ้มมากราคานี้เราบอกว่าคุณสามารถเข้าถึงคอนเทนต์มากมายบนทุก device เนี่ยราคาเท่ากับแผ่นกอล์ฟแผ่นหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คนแบบไม่ต้องคิดมาก ตัดสินใจง่าย100เดียว ดูเดือนหนึ่งสองเรื่องก็คุ้มแล้วค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ตอนนี้คือดูทุกวัน <laughs> วันละเฉลี่ยประมาณชั่วโมงกว่าค่ะที่ดูนะคะลูกค้าเรา
ธุรกิจการให้บริการดูภาพยนตร์ผ่านทางแอปและเว็บไซต์นั้น ไม่ได้ดึงส่วนแบ่งทางการตลาดของทีวี และก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งของทางทีวีด้วย ผลจากการสำรวจของทางอเมริกา ตัวผู้ให้บริการ Netflix นั้นพบว่ากว่า 70%ของผู้ใช้บริการ Netflix นั้น ก็ยังใช้บริการทีวีอยู่เหมือนเดิม ผู้ที่ใช้บริการทีวีกว่า 60%ก็ใช้บริการ Netflix ควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงถูกมองว่าเป็นการส่งเสริมกันมากกว่า ไม่ได้หายไปเพราะทางเคเบิลทีวี ทีวีดิจิตอลต่างๆ นั้น มีรายการข่าว มีรายการกีฬา ซึ่งบริการอย่าง Netflix นั้นยังไม่มี นอกจากนี้ใน 4 ปีที่ผ่านมานั้น สมาชิกของทาง Netflix เพิ่มขึ้นถึง 20 ล้านคน แต่สมาชิกของเคเบิลทีวีก็ไม่ได้ลดลง จึงอาจสรุปได้ว่าเป็นการเสริมการตลาดของกันและกัน
คิดว่ามันไม่กินกันนะคะ จาก Data ที่เรามีเนี่ยมันเสริมกันมากกว่า Data ที่เราเห็นที่อเมริกข้อมูลจากอเมริกาเนี่ยคือว่า คนที่มีเป็นสมาชิกบริการแบบนี้เนี่ย 70%ยังเก็บสมาชิกของเคเบิลหรือดิจิทัลทีวีไว้นะคะ เสริมกันเหตุผลเพราะว่าเคเบิลดิจิทัลทีวีเนี่ยเขายังมีอย่างอื่น เช่นยังมีข่าว มีกีฬา ซึ่งบริการอย่าง iFlix เนี่ยไม่มีนะคะ กับการคนที่มีสมาชิกเคเบิลเนี่ยก็ยังมีบริการอย่าง iFlix เสริมไว้ด้วยนะคะ Data อีกอันนึงที่เราเห็นใน 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสมาชิก Netflix เพิ่ม 20 ล้าน Cable Subscription ที่อเมริกาเนี่ยจริงๆไม่ได้ลง 20 ล้านเท่าเดิม จะเห็นได้ว่ามันเป็นการเสริมในตลาดเดิมมากกว่าการที่แทนกัน ค่ะ เพราะว่า Service Offering ไม่เหมือนกัน
การขยายตัวของผู้ใช้บริการโมบายอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของคนไทยขยับก้าวเข้าสู่ชีวิตดิจิตอลหรือ digital lifestyle ดังจะเห็นได้จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย จากปัจจัยพื้นฐานของเทคโนโลยี ผนวกกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆบนออนไลน์ จึงอยู่คู่บนฝ่ามือของคนไทยได้อย่างน่าสนใจ
คิดว่าเติบโตอีกเยอะมาก เพราะว่า demand ของคนน่ะมันมากขึ้นเป็นเท่าตัวเนาะยกตัวอย่างรุ่นเราเนี่ยก็ดูบริโภค entertainment บริโภคความบันเทิงเนี่ยมากกว่ารุ่นพ่อแม่เราเท่าหนึ่งนะคะสมัยก่อนมีแค่ทีวี มีแค่วิดีโอ ต่อมาก็มี DVD มีเคเบิลมี satellite มีอะไรเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยรับสื่อมากขึ้น เด็กรุ่นต่อไปเนี่ยดูทีวีไปเปิด YouTube ไปด้วยนะเพราะมันเป็นการที่ดูแบบ multiple จอโดยที่ดูพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย consumption มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ มีแต่จะโตขึ้น